สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องโซเฟียแล้วก็ เอฟ ซี พี่อุ๋งอิงเนาะค่ะมื้อนี้คุณครูแมวเหมียวก็คิดว่า เอฟ ซี สุผู้สุคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเห็นน้องโซเฟียกับพี่อุ๋งอิงร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะหลังจากที่เลื่อนมาจากตั้งแต่วันที่สี่เนาะที่ห้าที่หกที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนื่องจากสภาพภูมิอากาศเฮ็ดให้เฮาอ่าต้องมีการรอคอยคุณครูแมวเหมียวเชื่อว่าเนาะทุกคนก็สิตื่นเต้นได้ค่ะว่าความสนุกที่จะเกิดขึ้นในแลงนี้เนาะก็จะสนุกสมที่พวกเฮารอคอยเพราะว่าความน่ารักของสาวน้อยนะคะที่หน้าตาเป็นลูกเคิงฝรั่งเนาะค่ะแล้วก็กับสาวอีสานบ้านเฮาจังหวัดร้อยเอ็ดแม่นบ่คะออกมาแล้วก็โอ้ยเป็นตาฮักเป็นตาแพงผู้คนหลงไหลในความน่ารักเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทุกคนก็คือสิรอคอยโซเฟียมาแล้วโซเฟียมาแล้วมื้อนี้ต้องขอว่าอย่าให้ฝนตกเนาะเพราะว่า เอฟ ซี รอคอยมาหลายมื้อแล้วก็น้องก็คือสิตื่นเต้นคือกันที่จะไปฮ้องเพลงอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งทุกคนก็รอคอยให้กำลังใจน้องโซเฟียสู้ๆนะคะแล้วก็พวกเฮาก็ยินดีต้อนรับหมอลำน้อยลูกเคิงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือความสวยความน่ารักแล้วก็มีเสียงอ่าฮ้องเพลงที่ม่วนเนาะค่ะแล้วก็มีลีลาการเต้นที่น่ารักน่ารักคุณครูแม่เหมียวก็เชื่อว่าทุกคนก็สิรอน้องแล้วก็คิดว่าความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นแลงนี้สิบ่เฮ็ดให้เฮาผิดหวังเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเอาชมความน่ารักของน้องโซเฟียก่อนขึ้นเวทีกันแล้วกันจ้ะพี่น้องจ้าแล้วพ้อกันใหม่นะคะพ้อกันแลงนี้จ้าสวัสดีจ้า
มีความหมายจับใจ ให้อาสินะเราพาฉันสิบ่ลบลอย ตัวผู้คน เมื่อหอยทางมีพาจันถึงนักเรียนเห็นแล้วก็จากมันตามใจนั่นบางวันมีไม้ทับแทนเออทับแทนนั่นนั่นนั่นนะคนมาดาวนักลายไม่นางที่เขามาคนมาหมอทางแค่ ตะวันแดงผู้รักคนใหม่มาเต็มสดใสหัวใจ มีคนยืนเดียวได้ ไม่หาใครคอยบอกความเป็นทางใจมันมันทุกแทนตา ใจยอดใน ความหมายก็บอกแค่ความรักอ่อนแอเวลาลอยทั้งใจ ภาพยังจำที่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ได้บ่เปลี่ยนไปบ่ได้รู้ไป ใคร อะไรยอม มาดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งหัวมันหัวเจ้าสาวเจ้าอยู่ใจกันที่เธอกับกันในโลกนี้ที่จะกูเจ้าเปีย สายจะนำทางเจ้าไปได้ มันแทน ฝากใจ เด้อ เด้อ ขอหมอนค่ะ มอบเพลงนี้สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก่อนนะคะ